หายไปไหน เฮ้ย โอ้ คน ดูดิ เฮ้ย โอ้ ติดครับ โอ้ สวัสดี FC แล้วก็อเมมาพูนทุกท่านนะครับ ผจญภัยบ้านนอกพามากู้เบ็ดอีกแล้วตอนเช้า <laughs> เมื่อวานฝนตก มาใส่เบ็ดไม่ได้ครับ พอมาใส่ตอนคืนก็ฝนรินๆนะฮะ ก็เลยไม่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายดูว่าใส่ตอนไหนใส่ยังไงนะครับผม พาดูบรรยากาศ โอ้ หมอกลงทุกคน บรรยากาศอย่างดีอ่ะ กู้เบ็ดครับ โอเค ใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึง ไป โอ้โห หลังแรกตรงเลยครับ ไม่ติด หลังที่สองนี่ก็ไม่ติดครับ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ไม่กินเบ็ดครับ ปลาไม่กินเบ็ด ดูฮะ ยังดิ้นอยู่เลยครับ โอ้โห ไม่ติดครับ โอ้โห บรรยากาศ <coughs> บรรยากาศครับทุกคน หมอกลงครับ โอ้ บรรยากาศดีแท้ทุกคน สุดยอดเลย เมื่อกี้กล้องหน้ามันไม่ค่อยชัดนะ ดูกล้องหลังนี่ กู้เบ็ดเช้าๆ ตอนหมอกลง เฮ้ยวะ ไป คนขี้โม้เงี้ย เบ็ดตรงนี้ของผมคันหนึ่งหายไปไหนเนาะ หายไปไหน เฮ้ย โอ้ คน ดูดิ เฮ้ย โอ้ ติดครับ โอ้โห เบ็ดผมหมุนอุ้ยปุ้ยเละตุ้มเป๊ะเลยครับ โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ เขามาแล้ว อื้อหือ สนอมเลยวะ อุ้ย ดูว่าเบ็ดหาย <laughs> กลุ่ม โอ้ ดูเชือกครับ ทำไมครับ เชือกย่นเลยฮะ โอเค เรียบร้อยครับทุกคน ใส่ถุงเรียบร้อย คันนี้ไม่ติดไม่กินครับ ไม่ติด ไม่ติด ไหนอีกเนาะ คันนี้ก็ตรง ไม่ติดครับ เหยื่อหมด โอ้ ชอบบรรยากาศแบบนี้เหลือเกิน เฮ้ย เย็นสบายจริงนะทุกคน บ้านนอกเนี่ย เป็นอะไรที่สนอมมากเลย มันแก้ว โอ้โห ไม่ติดครับ เงียบกริบเลยหนองตรงนี้นะ อันนี้เป็นน้ำใหม่นะทุกคน น้ำใหม่เลยดูน้ำบางที่บางนา อันนี้คือน้ำเก่า แต่อันเนี้ยดูน้ำยังขุ่นอยู่เลยครับ น้ำใหม่ครับ น้ำใหม่น้ำใหม่บางพื้นที่คือมีน้ำขังอยู่บ้างเล็กน้อยครับ พอฝนตกมาก็ ปลาก็มาด้วย แต่ไม่รู้จะมาเยอะมาน้อยที่ไหนครับ เฮ้ย สนมครับสนม รอแต้มที่สองครับ คันหนึ่งหายไปไหนเฮ้ย ทำไมคันนี้โค้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาติดครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โห พันคอยะพันข้าวครับ พันคอข้าว โอ้ยมาแล้วครับคนนี้ครับ ไม่ใหญ่แต่พันเยอะ <laughs> โอ้แน่นอนจริง สองแต้มนะครับ รัวรัวรัวน้ำใหม่โอ้ทุกคนดู อีกนิดเดียวจะขาดแล้วนี่ อุ้ยนิดเดียวเอง เฮ้ย นิดเดียวเอง นี่ครับ โอ้โหเป็นปลาใหญ่นี่เรียบร้อยแล้วครับ ไป โอเคทุกคนไปต่อครับ ผมลืมบอกไปเลยนะว่าหมายนี้ ไม่มีใครเขาใส่นะครับ เนี่ยหมายเนี่ย ผมมาใส่คนแรกเลยครับทุกคนไม่ค่อยมีใครเขาใส่หรอก โดยเฉพาะตรงนี้ครับ ไม่ค่อยมีปลาทุกคน ส่วนมากนะ ไม่ค่อยมีปลาครับ แต่คันนี้ อาการทำไมเป็นแบบนี้ โอ้ไม่ติดครับ <laughs> นึกว่าติด ไม่ค่อยมีใครใส่ครับ ไม่มีเลยอะ ทั้งฤดูกาลทำนาหน้าฝนนี่แค่คนสองคนครับ ที่จะใส่เบ็ด นี่ล่ะ อยู่ไหม ไม่ เบ็ดมันปักไว้แบบนี้ มันทิ่มไว้เฉยๆอะ ไปครับไปลุยต่อครับ บรรยากาศโอ้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วทุกคน หาได้ตามบ้านนอกครับ ยิ่งโควิดอย่างนี้ด้วยออกไปไหนไม่ได้ คนมาเห็นคลิปนี้ก็เป็น ใครที่กลับบ้านนอกไม่ได้ก็ดูคลิปนี้โอ้โห สุดยอด นี่ไม่ติดครับ เชือกตึงไหมนี่ โอ้ ไม่ติดครับ นึกว่าเชือกโค้ง เชือกตึงเบ็ดโค้ง นิ่งๆนี่ปลาใหญ่นะทุกคน เฮ้ยไอ้คันนี้ล่ะ เฮ้ย หลุดอีกแล้วผมว่าเนี่ย เอ้ย นั่นตัว <laughs> สเต็ปเดิมครับ ดูน้ำนี่ทุกคน ยังขุ่นคลักอยู่เลยครับ เนี่ย น้ำใหม่สุดๆครับ อันนี้ไม่ติดครับ เหยื่อหมด เหยื่อยังเหลือ เมื่อคืนผมมาเนี่ย ดู ยังขุ่นอยู่เลยฮะ ใส่มันคือมาเสี่ยงดวงเอานะทุกคน ได้ไม่ได้ก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าได้มาแล้วสองแต้มครับ หมานนะครับ แต่ตำน้ำพริกแล้วนี่ ดูว่าจะได้พอต้มไหม แต๊ด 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 ขอเป็นแอคชั่นโค้งๆหน่อย มีไหม มีคันนี้ครับ จัดให้ครับ จัดให้ครับ พันหญ้าครับ เรียบร้อย ถ้าพันอย่างนี้นะ นิ่งๆครับ หลุดฮะ โอ้โห พระเจ้า กับข้าวถุงละ 5 บาท เฮ้ย หลุดดีเป็นยัง ไม่ติด สกัดเจียแล้ววะ เออ น้ำใหม่ไตรไม่มีเลยนะทุกคน ไม่ติดครับ เหยื่อโมะ หนูเอาปลามาฝาก อยากโคได้เกียร์ ปลามีเวตเมีย ไม่เตี้ย ไม่ต้องเกียร์ของเพียง เสี่ยงดวงครับ เสี่ยงดวงกับหมายนี้ วันนี้เหยื่อเหลือครับ เหยื่อเหลือ เหยื่อเหลือแล้วฮู้ เหยื่อเหลือแล้วฮู้ เฮ้ย น้ำกระเพื่อมนู่น ไตรหรือเปล่า ไม่ติดครับ อ่ะ โอเคทุกคน ภารกิจกู้เบ็ดก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปได้คือได้สองแต้มนะครับ ก็ไซส์กำลังแบบน่ารัก มินิมินิประมาณนี้นะฮะ หมายนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นคือไม่มีใครมาใส่นะครับ หนึ่งฤดูกาลทำนาจะมีคนมาใส่แค่ครั้งเดียว ถ้ามีพราน 10 คนก็ 10 ครั้งแค่นั้นแหละ บางคนก็ไม่มาเลย นานๆมาทีหนึ่งเนี่ย ผมเนี่ยในรอบหลายปีเลยเพิ่งมาใส่ครั้งแรกนะครับ ก็คิดว่าคงไม่มาแล้วแหละ <laughs> นอกจากว่ารอ อาจจะรอช่วงเข้าตั้งท้องนะครับ อาจจะดูมา อาจจะมาแวบมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ มันเป็นอะไรที่แปลก หมายนี้เป็นอะไรที่แปลกไม่ค่อยมีใครมาใส่นะครับ งงมากเหมือนกันเพราะว่าปลามันก็พอมีอยู่บ้าง หรือก็แทบไม่มีเลย มันไม่ค่อยอยู่มันแปลกมากเลย สารเคมีอะไรเขาก็ไม่ใช้นะ เขาไปใช้ที่เขาก็ฉีดคะน้าบ้างนิดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่ค่อยได้ทำอะไรที่อื่นนี่คือใช้โอ้โหอุตลุดเลยแต่ว่าปลาก็ยังมีอยู่ ปลายังกินเบ็ดดีนะครับ ที่นี่คือไม่ค่อยกินแปลกถือว่ามันแปลก ก็มานี้ทุกคนสรุปได้2แต้มนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมนะใครเข้ามาก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่นะฮะ แล้วก็มีเรื่องนึงผมจะพูดดีไหม เรื่องคนกด unsub เนี่ยผมงงมากเลยผมโดนทุกวัน กด unsub กดจะมีคนติดตามมาหนึ่ง5คน6คน7คนเนี่ยก็มีคนกดติดตามปุ๊บพักหนึ่งเขาก็กด unsub ไปคือกดยกเลิกครับ กดยกเลิกประมาณ 4-5 คน แต่เหลือสักคน2คนนี่แหละประมาณเนี้ย แปลกมากเลยโดนทุกวันนะครับเมื่อวานโดนแล้วประมาณ8คน เข้ามา10คนโดนไป8นะครับ <laughs> แปลกมากไงก็ฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับเจอคลิปหน้าครับใครเจอบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับแบบผมนะฮะ สาหัสจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ